ตู้เย็นไอ้ไม่ตู้เย็นเครื่องทำน้ำแข็งมานะคะอ่ะเปิด
เออน้ำบอกให้เปิด
power ก่อนเด็ดับแล้วว่ะ
ยังไม่ได้เปิด
โอเคเอาไงต่อ
น้ำครับ
ใส่น้ำใส่น้ำใส่น้ำก่อนนะคะใส่น้ำช่องไหนช่องนี้เลยเหรอ
ครับผม
โอ้ยมันล้างอย่างเนี้ยโอ้โหมีดำๆข้างในด้วยมีฝุ่นอะไรดำๆข้างในอยู่เนี่ย อันนี้เขาบอกว่า ทำน้ำแข็งนี้นะคะข้างในเป็นเห็นปะแล้วนี่เราเลือกไซส์
เครื่องไฟปุ่มนี้ครับ
S เราเลือกไซส์ S หรือเราไซส์ S แต่อุ้ยค่อยใส่ถึงไหนอะใส่ขีดไหน
อันนี้ขีดแม็กนะครับ
อ๋อเท่านี้พอแล้วเท่านี้พอแล้วก่อน
ได้เลย
โอ้โหมีอะไรลอยลอยดำๆไม่ล้างเลยดูดิโอ้ยสกปรกว่ะ
ไม่เป็นไรเจ๊เราทดลอง
ทดลองเหรอโอเคทดลอง แล้วไงต่ออ่าปิดฝาลงมาแล้วกดนี่ติดนี่ติดเลยมันดับวะลองเลือกไซส์อะไรกดตรงไหน
เปิดก่อนป่ะใช่ไหม
นี่เปิดยัง อ่าเปิดแล้วแล้วเลือกไซส์ S อ่าไซส์ L มันเป็นไซส์ L อยู่
โอเคแล้วครับ
อ่าไซส์ S เราลองดูแล้วไงแค่นี้เหรอ อ๋อถ้าเกิดเขาบอกเขาบอกถ้าเกิดน้ำแข็งมันนั่นแล้วมันจะขึ้นสีแดง
เต็มอันนี้เต็ม
ตอนนี้กี่กี่โมงวะกี่นาทีแล้วดูนาฬิกาดิมีนาฬิกาป่ะกี่นาทีแล้ว
สี่สิบเจ็ดครับ
สี่สิบเจ็ดค่ะเดี๋ยวลองดูว่ากี่นาทีทำได้นะคะอุ้ยมันง่ายๆอย่างนี้เองเหรอ ง่ายมากเลยนะทุกคน
น่าทำงานครับ
เออเดี๋ยวรอดูนะคะว่าแปดนาทีจริงป่ะเดี๋ยวถ้าแปดนาทีรู้เจ้ด้วยนะตอนนี้สี่สิบเจ็ดต้องกี่โมง
ห้าห้า
สี่ห้าฮะ เอาประมาณห้าสิบห้าสิบห้าใช่ป่ะอ่าเดี๋ยวมาดูอีกทีนะคะอ๋อมันดันลงมา
อ๋อทีละเก้าก้อนแต่ก็ไม่นานนะ
ก็นานเหมือนกันนะ
มันกี่นาทีคะเจ๊
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นิดนึงเห็นป่ะอยู่ตรงนู้นเห็นป่ะเอ้ยนี่หลอดเบอร์ L อุ้ยเร็วมากเลยไม่ถึงห้าทีเลยอะ นี่ดูดน้ำไปอีกนะว้ายไหลไปแล้วไหลไปแล้วไหลไปแล้วดูดิดูดิดูดิแต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้ก่อนมันไปจอดเอาน้ำมาอยู่ตรงนู้นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอามันไปแล้วกล้องเผือกบัง เฮ้ยมันออกมาแล้วว่ะดูดิ แอบเปิดได้ป่ะแอบเปิดตรงนี้แอบเปิดไม่ได้ไงต้องให้เสร็จก่อนไง
อ๋อมีมีไซส์ให้เลือกด้วยใช่ไหม
ใช่ออกมาแล้วออกมาแล้วดูสิ โคตรแปลกเลยอะ นี่ออกมาแล้วแป๊บเดียวเองอะไม่ถึงห้าทีหกนาทีออกมาแล้วก้อนนึงอะ หลายๆก้อนอย่างเงี้ยอุ้ย อุ้ยน่ารักอะ เดี๋ยวรอมันเต็มมันจะขึ้นถ้าเต็มมันจะขึ้นตรงนี้ว่าไอฟูนะ โอ้ยเจ๋งว่ะ ระบบมันเป็นอย่างนี้มันจะเอาดึงน้ำขึ้นไปข้างบนให้ไปจ่อกับตัวแท่งเหล็กนี้แล้วให้กลายเป็นน้ำแข็งนะแล้วค่อยปลดลงมาหลักการแบบนี้นะทุกคนเจ๋งเนาะ